น่าสนใจ
เราประเมินว่า เฉพาะในกรุงเทพหรือว่าทั่วประเทศเนี่ยจะมีคนมาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยสักกี่มากน้อยเรามีการประเมินตัวเลขไหมครับ
ก็ที่กรุงเทพเนี่ยผมว่าก็เป็นหมื่นคนขึ้นนะครับ แต่ในแต่ละจังหวัดก็มากน้อยขึ้นกับ
อืม
จำนวนคนของเขา
สวนลุมคนเยอะอยู่แล้วตอนเช้าอ่ะ
อืม
ก็ไปซื้อน้ำเต้าหู้
สวนลุมคนเยอะ
ค่ะ
แบกของกิน
นะ ผมไปเล่นเพาะกายประจำเลยที่สวนลุม
แล้วได้แค่เนี้ย
ใช่
<laughs> คุณ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปรำมวยไทยเก๊ก
อ่านข่าวก่อนนะ
จริงๆไปได้ไปนะก็ถึง3 โมงเย็น
อ๋อ
ผมจะรำถึง3 โมงเย็นเลย
เหรอครับ
จริงๆตั้งแต่บ่าย 2 โมงครึ่ง
เป็นลมตั้งแต่15 นาทีแรก
ค่ะ
<laughs> คุณหมอคะคนไทยเนี่ยเราเทียบแล้วสุขภาพของคนไทยเป็นยังไงบ้างคะ สถิตินะคะ
ก็สถิติเนี่ยตอนนี้คนไทยก็ป่วยด้วยเขาเรียกว่าโรคที่ไม่ใช่โรคติดต่อละก็จะป่วยด้วยโรคหัวใจโรค
อืม
อืม
มะเร็งเงี้ยนะครับ
อืม
อืมอืมอืม
ก็พวกโรคพวกนี้มากขึ้น
อืม
โดยรวมคือว่าประเทศที่เขาเรียกว่าฐานะดีขึ้นก็จะป่วยด้วยโรคของประเภท
อืม
โรคหัวใจเนี่ยชัดเลย
นี้ ใช่ฮะก็
อืม
นะฮะ
สาเหตุหลักเนี่ยนะครับก็ออกกำลังกายไม่พอ
อืม
กินไม่ถูกต้อง
อาหาร อืม
อาหาร
อืม
อืมอืมอืม
นะครับ ในงานนี้ครับเราจะมีคลินิกที่จะแนะนำเรื่องการดูแลน้ำหนักด้วยใครสนใจก็ไปปรึกษาได้ครับ
อืม ใช่ซึ่งก็เหมาะสำหรับสาวๆบ้านเราซึ่งก็
ครับ ครับ
บางทีอยากจะหุ่นดีแต่ไม่อยากออกกำลังกาย
ใช่ครับ
ใช่ไหม
เพราะมันขี้เกียจ
ก็ไป
ใช่
เหนื่อย
พึ่งคลินิกกินยาอะไรเงี้ย
ก็
เอออันนี้
ใช่ฮะ คือตรงนี้เป็นปัญหาเลยนะครับคือว่า เราพบนะครับว่าตอนเด็กๆเนี่ย ส่วนใหญ่ออกกำลังกายกันมา
อืม
อืม
พอเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยเลิกเลย
อืม
ออกน้อยนะครับแล้วก็มาเริ่มอีกทีสัก40เริ่มป่วยละ
อืม เริ่มป่วยถึงเริ่มออกกำลังกาย
เริ่มป่วยอ๋อ
เป็นอย่างนี้นะฮะเยอะมากเลยฮะตอนนี้เราต้องการเปลี่ยนนิสัยว่าเอ้ยไม่ต้องต่อเนื่องมา แล้วถ้าต่อเนื่องมาเนี่ย
อืม
แข็งแรงแน่นอนครับออกกำลังกายให้ถูกต้องเลือกกินอาหารให้เหมาะสม
อืม อืม
อืม
เราป้องกันเป็นโรคที่เป็นปัญหาทั้งหมดของประเทศได้เลยครับ
อืม
ที่เราจัดกิจกรรมมา8ปีพยายามรณรงค์แบบนี้เนี่ยมันได้ผลเห็นผลบ้างไหมครับว่าคนออกกำลังกายกันมากขึ้น
อืม
อ่า
บ้างไหม
จากสถิติตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ตอนนี้เราพยายามจะ
อืม
เปลี่ยนแนวคิดนิดหนึ่งก็คือจากเดิมเราจะเน้นแต่การออกกำลังกายที่เป็นกีฬา
ครับ
ตอนนี้เราบอกว่าไม่ได้แล้วไม่พอ
ครับ
เราต้องให้คนเดินขึ้นตึกมากขึ้นคือออกกำลังกายในชีวิตประจำวัน
อืมอืม อืม
อย่างที่คุณกนกบอกไปเล่นพ่อกายเนี่ยเรามีอุปกรณ์ใหม่เลยนะเป็นยางยืด
อืม
อยู่ในออฟฟิศเนี่ยใส่กระเป๋าเนี่ยอยู่ในออฟฟิศออกมาเล่นเหมือน
อืม
weight เลย weight training ได้ตลอดเลย
อ๋อ
ครับอะไรเงี้ยต้องพยายามคิดให้อยู่ในชีวิตประจำวันให้ได้
เออ ให้ขยับให้ร่างกายขยับ
ยาง
ขยับเน้นการขยับใช่ครับ
นะฮะ
ยางยืดเหมือนที่เด็กๆเขาเล่นกระโดดยางกันอย่าง
เออ
ใช่ครับอันนี้ได้รางวัลนวัตกรรมนะครับเขาแทนที่เมื่อก่อนเราต้องซื้อไอ้ตัวสปริงมาไปอะไรเงี้ยนาๆนะเขาใช้ยางแบบที่เล่นเนี่ยมัน
นั้นเลยใช่ไหมครับ อืม
ได้
ร้อย
ต้องหน้าแบบนี้ด้วยนะ
พี่เข้าห้องน้ำก่อนไหม
มันเหนื่อยมาก ฮะ
เข้าห้องน้ำก่อนไหม
ไม่ใช่ปวดเออ เนี่ย
ยางที่คุณหมอบอกคือจริงๆก็คือเหมือนกับต้องการจะแค่ให้ร่างกายขยับไม่ต้องถึงกับโอ้โหกล้ามขึ้นซิกแพคมาใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับแล้วจริงๆมันใช้ได้ดีกว่าด้วยนะครับคือว่าปกติไอ้ตัวอุปกรณ์เนี่ยเขาก็จะต้องไปตั้งน้ำหนักใช่ไหม
อืมใช่ครับ
ยางนี่เราสามารถจับสั้นจับยาวได้
อ๋
ปรับได้ปรับ
ปรับ
อ
ได้
ได้โอ้ยืดหยุ่นกว่าเยอะเลยครับ
โอ้โอ้โอ้ใช่ใช่
อืม
อืม
ก็ถึงได้รางวัลนี่ครับ
เอ๊ะคุณหมอบอกว่าอะไรนะ คนไทยไม่ค่อยออกกำลังกายแต่ผมเห็นสถานอะไรพวกฟิตเนสอะไรเยอะมากเลยอะ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็เป็นกลุ่มหนึ่งครับ
อ๋อกลุ่มนี้ก็นิยมเขาก็โอ้โหขยายสาขากันเยอะมาก
ใช่ฮะแต่
แล้วก็มีเยอะที่สมัครแล้วไม่ได้ไปนะครับ
ถ้า ใช่ ถ้าเราดู
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นสิ
<laughs> ถ้าเราดูตามในที่ทำงานต่างๆเราจะพบเนี่ยว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายกัน
ไม่มีเวลา
ครับ
ไม่มีเวลาทำยังไงอ่ะ
มีบางทีก็มีแต่ขี้เกียจครับ
มันไม่มีเวลา
จริงๆอยู่ที่การจัดเวลาครับอย่างของผมเองเนี่ยทุกวันก็ยังได้ออกกำลังกายผมก็ต้องทำงานแต่เช้านะฮะเลิกดึกทุกวัน
เออ
อืม
ก็
อืม
ต้องตื่นมาแต่เช้าก่อน มาวิ่งก่อน
อืม
วิ่งเสร็จแล้วก็ค่อยมาทำงาน
วิ่งที่ไหนคุณหมอวิ่งที่ไหน
ก็วิ่งแถวๆบ้านเนี่ยครับ
อ๋อ
ครับวิ่งแถวๆบ้าน
อ๋อ อ๋อ
อืม
ออกกำลังวิ่งก่อนออกไปทำงาน
ใช่ครับใช่ครับต้องจัดเวลาให้ได้สมัยก่อนเราออกกำลังกายเย็นพองานเยอะขึ้นเราก็ต้องเปลี่ยน
อืม เออ
ไอเหตุผลที่ว่าไม่มีเวลาเนี่ยเป็นเหตุผลข้ออ้างสำคัญ
อืมอืม
ก็ต้องจัดการให้ได้ถ้าเราคิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยเหมือนกับเป็นอาหาร
อืม
อาหารเราต้องกินเนี่ยออกกำลังกายคือต้องทุกวัน
อืม อืม
อืม
ถ้าเราคิดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่ป่วย
เออ
ครับ
สะดวกเช้าก็เช้าสะดวกเย็นก็เย็นแล้วแต่นะครับอืม
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ แล้ว
คุณหมอว่ามีการออกกำลังกายสำหรับคนทำงานในออฟฟิศปกติไหมคะที่มันได้ผลมากหน่อยใช้เวลาน้อยหน่อยแล้วเราอ้างไม่ได้แล้วอะว่าไม่มีเวลา
ใช่ ใช่
คุณนะควรจะเดินขึ้นบันไดที่เนชั่นผมเห็นคุณหลายทีแล้ว
กี่ชั้นครับ กี่ชั้นครับ
ค่ะ
ไม่รู้จะกี่ชั้นก็ตามแต่เนี่ยคุณไม่ควรใช้ลิฟต์คุณจอมขวัญ
คุณตำรวจคะชั้นที่
ครับ
จริงๆ12
เราทำงาน10 กว่าชั้น
13ชั้นไม่เป็นไร
ที่
ออกกำลังกาย
สลบสิ้นชีพตั้งแต่ชั้น3แล้วค่ะ
เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ยทำไมฮะ
ที่ ที่สสสนะครับอยู่ชั้น34เนี่ย
ครับ อยู่ชั้น34
เดินนะคะ
เดินเหรอครับ
ขึ้นลิฟต์
มี มีบางท่านเดินขึ้นมานะฮะตอนนี้มี่
นี
ล่าสุดเนี่ยมีคุณหมอท่านหนึ่งเนี่ยท่านเดินขึ้นมาเขาบอกว่า
โอ้โห
มาเร็วนิดนึงค่อยๆเดินขึ้นมา ออกกำลังกาย
เข่าไม่ไปก่อนแล้ว
มาเร็วนิด
อ่า
คุณหมอ
นึงนะฮะมาเร็วนิดนึงเพื่อจะมาเดินขึ้นบันได 34ชั้นอายเขาไหม
ใช่
อายเขาไหม
<laughs>
ไม่ได้ห่วงเรื่องใช้เวลาเยอะห่วงเรื่องอื่น
จริงๆ
แต่เขาบอกว่าคือเราแนะนำไม่ให้เดินลงเดินขึ้น
อะ
เดินลงมันกระแทกไงฮะ
ใช่ให้เดิน
อ้าวอ๋อเหรอคะ
เดินให้เดินขึ้นแล้วก็ขาลงก็ลงลิฟต์ได้
ขึ้น เดินลงเนี่ยมันจะกระแทกไม่ดีต่อข้อเข่า
ครับ
ผมเคย
ครับ
เดินลง10กว่าชั้นเดี้ยงเลยครับ
ใช่อ่ะ
นี่ไง
อ้าวเดี๋ยวนะคะคือถ้าจะบอกว่าเอ้ยออกซอฟๆก่อนขอเดินลงเอากลับเป็นผลไม่ดีเหรอคะคุณหมอ
มันกระแทกมันกระแทก
ครับใช่มันกระแทกอะฮะมันกระแทกน้ำหนักมันลงไปเดินขึ้นเนี่ยมันไม่กระแทกเท่า
ใช่ ยกเว้นจอมขวัญลงแบบจะแบบไถลงมา
ครับ
ไม่ใช่ขาไถลงมาทีละขั้นอันนั้นแล้วแต่
<laughs> อันนั้นไม่ได้เดิน
อันนั้นไม่มีปัญหาต่อข้อเข่า
พี่คะ10 กว่าชั้นจะเหลืออะไร
ค่ะ
ก็ไถลงมา
คะ
ค่ะ
แทกลงมา
เรา มีนะฮะเรามีเครื่องที่เขาเรียกว่านับก้าวเดิน
อืมอืมอืม
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนิยมมากเลยบอกว่าเดินเนี่ยให้ได้วันละ19,000เท่ากับออกกำลังกายเลย
อืม อืม
วันละ19,000 ปกติคนหนึ่งอ่ะปกติวันต่อวันเราจะเดินประมาณสัก5,900ถ้าเราเดินมากอีกนิดหนึ่งเนี่ย19,000นี่แข็งแรงเลย
อืม โอ้โห
ไว้เดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์มาฝากให้ทดลองจับดู
พวกเราเนี่ยยากนะ19,000มีอาชีพเดียวที่ทำได้
ค่ะ
คือ
กระเป๋ารถเมล์ อันนี้ได้เลยนอกนั้นไม่ได้
น้องๆพนักงานห้างก็ไม่ได้นะเพราะต้องยืนที่บูธ
ยืนอย่างเดียวเออใช่
ยืนอย่างเดียวนะฮะ
เออ
ค่ะ
ฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับเรียนเชิญเลยนะครับเท่าไหร่ฮะ 7 โมงเช้าที่สวนลุม
ส่วนลุม
ไปตั้งแต่6 โมง 6 โมงเลยครับ
ไปก่อนเลยไปตั้งแต่ 6 โมงเลย
ครับ ครับ
นะครับ
ถ้าฟิตจริงไปตั้งแต่ตี 3ค่ะ
ก็แล้วแต่
6 โมงเถอะ6 โมง
ปากดีนะปากดีนะขอบคุณมาก
สวนลุมพินี
ค่ะ
คุณหมอครับขอบคุณมากครับวัน
ขอบคุณคุณหมอนะครับขอบคุณ
เช้าวันนี้ขอบคุณ
นี้นะครับ
ครับ
คุณหมอค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะเดี๋ยว